วันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้า ให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร วัดสามพระยา เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลโทปณตแสงเทียน รองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวัง เชิญภัตตาหารเพลพระราชทาน มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร วัดสามพระยาจำนวน เจ็ดสิบ รูป